พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามนัสสวาสดิ์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามนัศสวาสดิ์ ประสูติเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2419 เป็นพระธิดาใน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงอดิศรอุดมเดช ประสูติแต่หม่อมชุ่ม ศุขสวัสดิ์ ณ อยุธยา เมื่อประสูติมีพระยศที่หม่อมเจ้า เมื่อพระชันษาได้3 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระนามว่า มนัศสวาสดิ์ ต่อมาในปี พ.ศ. 2430 เมื่อพระชันษาครบเกณฑ์เกศากัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้โดยเสด็จเข้าพระราชพิธีโสกัน พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าภัทรายุวดี มีขบวนแห่รอบใน และได้สวมพระชฎาพระราชทานเป็นเกียรติยศในวันสมโภช เมื่อเกศากันแล้วได้เข้ารับราชการในพระราชสำนัก สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ เมื่อปี พ.ศ. 2436 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สถาปนาเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน โดยมีสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงดำรงตำแหน่งมหาสวามินี แห่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดังกล่าว จึงโปรดเกล้าให้หม่อมเจ้ามนัศสวาสดิ์เข้าเป็นพนักงานสำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้ด้วยพระองค์หนึ่ง เมื่อปี พ.ศ. 2443 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้รับราชการเป็นพระอภิบาลในสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช โดยได้ปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวจนสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอทรงเจริญวัย สำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา เสด็จออกวังประทับนอกพระบรมมหาราชวัง หม่อมเจ้ามนัศสวาสดิ์ก็ตามเสด็จไปประทับอยู่ด้วยเพื่อถวายงานดูแลกิจการในวัง เมื่อสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษก เฉลิมพระราชมณเฑียรเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว หม่อมเจ้ามนัศสวาสดิ์ก็ยังทรงอยู่ถวายงานมิได้ขาด โดยเฉพาะการควบคุมห้องเครื่องต้น ซึ่งเป็นหน้าที่ที่ทรงทำตลอดรัชกาล ต่อมาในปีพ.ศ. 2472 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ที่จะทรงทดแทนคุณาปการที่ได้มีมาแต่พระองค์ในหนหลัง กับทั้งให้เป็นที่เชิดชูพระเกียรติแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงอดิศรอุดมเดช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีพระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้สถาปนาหม่อมเจ้ามนัสวาทขึ้นเป็น พระองค์เจ้า มีคำนำพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามนัสวาท ทรงศักดินา3,000 ตามพระราชกำหนดอย่างพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้านั้น โดยที่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามนัสวาท มีพระทัยมั่นคงที่จะปฏิบัติราชการสนองพระเดชพระคุณโดยมิได้คลาดคลาย มุ่งหมายเพื่อให้ทรงพระเกษมสุขสถาพรเป็นที่ตั้ง พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงมีพระกรุณา พระราชทานพระเมตตารับอุปการะโดยประการต่างๆ อาทิ ให้สร้างวังพระราชทานบนที่ดินของกรมพระคลังข้างที่ที่ถนนพระอาทิตย์ ซึ่งปัจจุบันคือที่ทำการของ พุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทรงให้จ่ายเงินพระคลังข้างที่ที่สมทบบัญชีเงินพระราชานุเคราะห์ เพื่อจ่ายผลประโยชน์พระราชทานเป็นรายเดือน ให้จนตลอดพระชนมายุ และอื่นๆ เป็นต้น พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามนัสวาท ประชวรด้วยพระโรคชรา สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2495 สิริพระชันษา 75 ปี ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในสัตวมารแรก และมีพิธีออกเมรุพระศพเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2496 ณ วัดมกุฏกษัตริยาราม พระเกียรติยศ หม่อมเจ้ามนัสวาท สุขสวัสดิ์ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ามนัสวาท เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 2 ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 4 จตุตถะจุลจอมเกล้า เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 6 ชั้นที่ 3 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 6 ชั้นที่ 4 เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 7 ชั้นที่ 2 และเหรียญบรมราชาภิเษกทองรัชกาลที่ 7